ท่านนักเรียนนักศึกษาใหม่ครับ ท่านอาจจะได้รับฟังข้อมูลจากท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการท่านหัวหน้างานทุกท่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่อาจจะมีข้อสงสัยว่าวันที่ 14 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 นี้เป็นวันเปิดเรียนวันแรกแล้วก็จะเรียนออนไลน์ไปอีก 4 สัปดาห์จนกระทั่งถึงวันที่ 9 กรกฎาคม 2564 นี้จะทราบได้อย่างไรว่าเราจะเข้าห้องเรียนอย่างไรนะครับตารางเรียนตารางสอนเป็นอย่างไรนะครับและจะดำเนินการอย่างไรจะมีโอกาสได้พบครูประจำชั้นอย่างไรนะครับตรงนี้อาจจะยังพอมีคำถามอยู่บ้างนะครับที่ท่านผู้ปกครองอาจจะสงสัยว่าลูกจะมีโอกาสได้เรียนครบตามเนื้อหารายวิชาไหมลูกจะมีโอกาสได้เรียนครบตามโครงสร้างหลักสูตรไหมระยะเวลาจะได้ไหมนะครับก็ขออนุญาตทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยท่านผู้อำนวยการท่านจะทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า 14 มิถุนายน 2564 นั้นเป็นวันแรกที่เปิดภาคเรียนนั้นทำอย่างไรเด็กนักเรียนจะได้พบกับคุณครูผู้สอนทำอย่างไรเด็กจะได้เข้าชั้นเรียนได้นะครับแล้วก็พบกับครูผู้สอนในรายวิชาได้ช่วงนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการให้ข้อมูลกับท่านผู้ปกครองอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการยืนยันว่าถึงแม้เราจะเปิดเรียนแต่เรียนออนไลน์นั้นเราก็ยังได้พบกับครูผู้สอนยังพบกับ ครูในแต่ละแผนกแต่ละแผนกที่ลูกๆของเรานั้นจะได้เข้าเรียนอีกครั้งหนึ่งขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการให้ข้อมูลกับท่านผู้ปกครองอีกนิดนึงนะครับครับผมเรียนเชิญครับ
ครับขอบพระคุณท่านอาจารย์เกษมนะครับจากที่ทางท่านผู้ปกครองแล้วก็ลูกๆนักเรียนนักศึกษานะครับรวมไปถึง บุคคลทั่วไปที่เข้ารับชมการประชุม ผู้ปกครองแล้วก็ปฐมนิเทศออนไลน์ในครั้งนี้เนี่ยนะครับผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าในทุกๆคอมเมนต์หรือว่าในทุกๆข้อคำถามเนี่ยนะครับกับทั้งผู้ฟังเองเนี่ยก็จะเกิดข้อคำถามขึ้นในใจ ตลอดนะครับแต่ในสิ่งที่เราจะขออนุญาตว่าจากข้อคำถามในข้อแรกนะครับก็คือ ในช่วงของการเปิดวันที่ 14 เนี่ยถือว่าเป็นวันแรกของการเปิดทำการเรียนการสอนนะครับทางวิทยาลัยเองเนี่ยนะครับก็ได้มีการวางแผนนะครับมีการวางแผนในเรื่องของการเตรียมการในสัปดาห์นี้นะครับ คุณครูที่ปรึกษาทุกชั้นปี นะครับแล้วก็คุณครูประจำรายวิชานะครับ เรามีการสร้าง QR code นะครับสร้างกลุ่มเพื่อในการติดต่อสื่อสารกับผู้เรียน นะครับเพราะนั้นในสัปดาห์นี้คุณครูผู้สอนแล้วก็คุณครูที่ปรึกษาทุกสาขาวิชาทุกชั้นปีจะต้องดึงนักเรียนนักศึกษาเนี่ยเข้ากลุ่มนะครับแล้วก็จะได้ชี้แจงเป็นการทดสอบระบบ นะครับก่อนที่จะถึงวันที่ 14นะเพราะนั้นหลังจากนี้ไปเนี่ยอยากให้ทาง นักเรียนนักศึกษานะครับรวมไปถึงผู้ปกครองนะครับได้ติดตามข้อมูลจากเพจวิทยาลัยรวมไปถึงเว็บไซต์วิทยาลัยนะครับว่าในส่วนของการเข้าพบกลุ่มอะไรยังไงต่างๆรวมไปถึงตารางเรียนของลูกๆนะครับซึ่งขณะนี้ได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาลงระบบในเว็บไซต์วิทยาลัยแล้วก็ให้ตัวลูกๆเองนั้นเนี่ยนะครับไปดาวน์โหลดนะครับไปดูตรวจสอบนี่คือช่องทางที่1ที่สามารถดำเนินการได้ด้วยตัวเองนะครับช่องทางที่2ก็คือช่องทางที่ผมได้นำเรียนไปแล้วว่าวันนี้วิทยาลัยนะครับโดยคุณครูผู้สอนทุกคนเนี่ยนะครับได้สร้างกลุ่มขึ้นมานะครับ ท่านจะโยนตารางเรียนเข้าไปในกลุ่มให้กับผู้เรียนให้กับลูกๆนักเรียนนักศึกษานะครับแล้วก็ในวันที่ 14 เป็นวันแรกที่ทุกคนจะต้องเข้าเรียนตามตารางเรียนตารางสอน ได้พบกับคุณครูโดยวิธีการที่หลากหลายที่ท่านได้รับชมไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในชั่วโมงแรก 8:30 น.นะครับจะเริ่มมีการเช็คชื่อนะครับของนักเรียนนักศึกษาตามตารางเรียนผู้เรียนจะต้องเข้าตารางเข้าเรียนตามตารางเรียนที่ทางวิทยาลัยได้จัดทำขึ้นโดยรูปแบบของออนไลน์นะครับอันนี้ก็ขอให้ทางผู้ปกครองได้มั่นใจแล้วก็ตัวลูกๆเองคอยติดตามแล้วก็ ตรวจสอบนะครับครูที่ปรึกษาแล้วก็คุณครูประจำรายวิชานะครับเมื่อสักครู่ก็เห็นในหลายๆคอมเมนต์นะครับตามก็พวกเราไม่ได้เจอกันนานก็อาจจะเป็นคอมเมนต์ที่จะทักทายถามข่าวกันบ้างช่วงนี้เราก็ใช้ช่องทางอย่างนี้แต่อย่าลืมว่า เมื่อเปิดการเรียนการสอนแล้ว นะครับสิ่งเหล่านี้เองเนี่ยคุณครูผู้สอนทุกคนจะต้องจัดการเรียนการสอนให้เป็นไปตามหลักสูตรให้เป็นไปตามสมรรถนะนะครับเป็นไปตามกระบวนการนะครับโดยที่ในบางเนื้อหาที่จะต้องออนไซต์นะครับก็ต้องเป็นไปตามมาตรการต่างๆเพราะฉะนั้นครูผู้สอนก็จะดำเนินการนัดหมายผู้เรียนนะครับแต่กระบวนการนัดหมายต่างๆนะครับในช่วงสัปดาห์แรกนะครับตัวกับผมเองนะครับแล้วก็คณะผู้บริหารแล้วก็ผู้รับผิดชอบได้แจ้งให้คุณครูที่ปรึกษาและครูผู้สอนเนี่ยได้ตรวจสอบไทม์ไลน์ของนักเรียน ในก่อน 14 วันเนี่ย ท่านทำอะไรมาบ้างอยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือเปล่านะครับก็เพื่อความปลอดภัยทั้งตัวครูผู้สอนแล้วก็ตัวนักเรียนนักศึกษาแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวผู้ปกครองพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดพ่อครูแม่ครูบุคลากรวิทยาลัยสารพัดช่างนครราชสีมาทุกคนก็จะได้ เตรียมการในการจัดการเรียนการสอนต่อไปครับ
ครับขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการครับที่ตอบคำถามที่ท่านผู้ปกครองจะมีข้อสงสัยอยู่นะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ท่านผู้ปกครองอาจจะมีข้อสงสัยเกี่ยวเรื่องของเงินเรียนดีเรียนฟรี 15 ปีอย่างมีคุณภาพนะครับเช่นเงินค่าเครื่องแบบนะครับค่าชุดนักเรียนนักศึกษานี้จะดำเนินการอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นตรงช่วงนี้ก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการได้ให้ข้อมูลกับผู้ปกครองพอสังเขปอีกสักนิดหนึ่งนะครับนอกเหนือจากที่ท่านหัวหน้างานการเงินท่านได้ชี้แจงท่านผู้ปกครองไปแล้วนะครับครับเรียนเชิญครับท่าน
ครับในเรื่องของเรียนฟรี 15 ปีซึ่งเป็นการสนับสนุนจาก ของรัฐบาลเองเนี่ยนะครับซึ่งขณะนี้ทางวิทยาลัยเองก็ได้เตรียมการนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรับชุดนะครับแล้วก็อุปกรณ์การเรียนแล้วก็กระบวนการอื่นๆนะครับเป็นไปตามระเบียบนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการรับชุดณขณะนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นครูที่ปรึกษานะครับที่จะแจ้งนักเรียนนักศึกษานะครับเบื้องต้นเราดำเนินการออกเป็นอยู่2รูปแบบด้วยกัน รูปแบบแรกก็คือนักเรียนนะครับ walk in มาติดต่อ นะครับซึ่งจะต้องเกี่ยวกับเรื่องของการรับชุดอะไรต่างๆซึ่งดำเนินการโดยสหการนะครับท่านจะต้องเตรียมหลักฐานต่างๆแบบฟอร์มการขอรับนะครับสำเนาบัตรประชาชนแล้วก็เป็นไปตามคำร้องต่างๆอันนี้คุณครูที่ปรึกษาก็จะแจ้ง โดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษาใหม่เนี่ยนะครับซึ่งวันนี้ท่านจะต้องเข้าตรวจสอบนะครับเพราะว่ามันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการรายงานตัวออนไลน์ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่ยังไม่ได้ดำเนินการรายงานตัวออนไลน์ก็ไม่ต้องตกใจ นะครับท่านสามารถที่จะ walk in นะครับเดินเข้ามาแล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการต่างๆของวิทยาลัยโดยเคร่งครัดนะครับติดต่อที่งานการเงินนะครับแล้วท่านก็มาติดต่อช่องทางที่2ก็คือเป็นหน้าที่ของคุณครูที่ปรึกษา นะครับที่จะติดต่อท่านอาจจะไม่สะดวก ระยะทางไกลหรือว่าดูแล้วไม่ปลอดภัย นะครับซึ่งจะมีข้อมูลของครูที่ปรึกษาต่างๆปรากฏขึ้นตามที่ช่องทางที่ผมได้นำเรียนไปแล้วนะครับเพราะนั้นให้สบายใจได้เป็นไปตามกระบวนการทุกอย่างนะครับแล้วก็เป็นไปตาม สิทธินะครับแล้วก็ แนวทางของการดำเนินการตามนโยบายอย่างเคร่งครัดครับผม
ครับขอบพระคุณครับท่านผู้อำนวยการครับเพราะฉะนั้น ตามโครงการเรียนดีเรียนฟรี 15 ปีอย่างมีคุณภาพของวิทยาลัยสารพัดช่างนครศรีมานั้นท่านผู้ปกครองก็ไม่ต้องกังวลนะครับวิทยาลัยจะดำเนินการตามกรอบนโยบายที่รัฐบาลให้มาโดยเคร่งครัดนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้เรียนนะครับ อีกหนึ่งคำถามนะครับสำหรับนักเรียนศึกษาใหม่นะครับว่าผมลงทะเบียนออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับผมยืนยันตัวตนออนไลน์เรียบร้อยแล้วผมจะทำบัตรนักศึกษาได้เมื่อไหร่ครับ
ในกระบวนการการดำเนินงานของ นักเรียนนักศึกษาใหม่นะครับโดยเฉพาะนักเรียนระดับปวช.1 แล้วก็ปวส.1 นะครับในเรื่องของการ จัดทำบัตรประจำตัวนักเรียนนักศึกษานะครับก็เดี๋ยวในส่วนของการดำเนินงานเนี่ยเบื้องต้นก็คงจะให้เป็นหน้าที่ของครูที่ปรึกษาที่จะประสานในเรื่องของการขอรูปนะครับเพื่อที่จะให้ตัวนักเรียนนักศึกษาเองเนี่ยนะครับที่จะไม่ต้องเดินทางมาถ่ายรูปมาอะไรยังไงต่างๆนะครับแล้วก็ทางงานเองก็จะดำเนินการจัดทำให้นะครับเมื่อจัดทำเสร็จแล้วก็2ช่องทางเช่นเดิมนะครับอาจจะจัดส่งโดยไปรษณีย์นะครับหรือถ้าใครอยู่ใกล้อาจจะ walk in อาจจะเดินนะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวทางงานครูที่ปรึกษานะครับจะได้ดำเนินงานประสานในกลุ่มของกลุ่มไลน์ติดต่อต่างๆเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องตกใจว่า ทำยังไงถึงจะได้เป็นนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยสารพัดช่างนะครับบัตรประจำตัวนักเรียนนักศึกษาก็จะดำเนินการจัดทำให้นะครับซึ่งวันนี้เรามีการเตรียมพร้อมต่างๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ช่องทางต่างๆที่เราได้พูดคุยกันในวันนี้เนี่ยมันก็จะสามารถตอบโจทย์นะครับแล้วก็สื่อสารกันระหว่างนักเรียนนักศึกษากับครูผู้สอนครูที่ปรึกษาแล้วก็สิ่งที่เกี่ยวข้องต่างๆตามสิทธิประโยชน์ต่างๆได้ครับผม
ครับขอบพระคุณครับท่านผู้อำนวยการครับ อีกประเด็นหนึ่งที่นักศึกษาอาจจะสงสัยว่า วิทยาลัยสารพัดช่างนครราชสีมาหรือว่าสถานศึกษาในสังกัดอาชีวศึกษาเนี่ยเราจะมีการเช็คชื่อกิจกรรมเข้าแถวหน้าเสาธงในช่วงเช้า กิจกรรมในแต่ละแผนกชมรมวิชาชีพนะครับรวมทั้งกิจกรรมโฮมรูมต่างๆนี่เป็นต้นนะครับในกรณีที่กิจกรรมทำกิจกรรมช่วงเช้าหน้าเสาธงซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมหลักที่สำคัญอย่างหนึ่งที่นักศึกษาทุกคนนั้นจะต้องดำเนินการเพื่อส่งเสริมในเรื่องของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นั้นช่วง4 สัปดาห์นี้เราจะเช็คชื่อกันอย่างไรครับท่านผู้อำนวยการครับ
ครับในกระบวนการจัดการเรียนการสอนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับตามประกาศวิทยาลัยแล้วใน4สัปดาห์แรกเรางดการจัดกิจกรรม ในพื้นที่นะครับแต่ไม่ใช่งดในเรื่องของ การที่เราจะพัฒนาคนดีคนเก่งให้เป็นไปตามกระบวนการนะครับซึ่งในเบื้องต้นนะครับ ประเด็นแรกเลยไม่ต้องมีการเข้าแถวหน้าเสาธงออนไลน์แน่นอนนะครับจะเป็นการบูรณาการในรายวิชาที่จะ ในเรื่องของการจัดกิจกรรมสอดแทรกไปในการให้ความรู้กับผู้เรียนนะครับในรายวิชานั้นๆซึ่งตรงนี้ผมเองได้เน้นย้ำกับคุณครูผู้สอนทุกรายวิชาครูที่ปรึกษาเพราะฉะนั้นใน4สัปดาห์แรกไม่ต้องตื่นแต่เช้ามาเพื่อเข้าแถวออนไลน์นะครับไม่ต้องมาไลฟ์สดเข้าแถวกันนะครับเพราะฉะนั้นในแนวทางของการจัดกิจกรรมเนี่ยเราเน้นว่าในการจัดกิจกรรมในเชิงปฏิบัติเองเนี่ยนะครับก็เป็นการบูรณาการสอดแทรกกิจกรรมคนดีคนเก่งในรายวิชานั้นๆแล้วก็คุณครูที่ปรึกษาที่จะพบกับเด็กในกลุ่มเนี่ยนะครับก็จะมีกิจกรรมที่จะทำให้เด็กทำที่บ้าน นะครับก็เช่นกิจกรรมพัฒนาคุณธรรมกิจกรรมจิตอาสา
สมทบเรียนออนไลน์ใช่ไหมครับ
ในวันสำคัญต่างๆที่เป็นสำคัญก็
ของค่าเทอม
อาจจะให้เด็กไปสร้างคุณประโยชน์ไปทำกิจกรรมพัฒนา ตาม สวนสาธารณะนะครับวัดวาอารามนะครับหรือที่ที่เป็นส่วนกลางเพื่อที่จะสร้างให้เขาเนี่ยในเรื่องของการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมต่อไปนะครับเพราะฉะนั้น 1-4 สัปดาห์แรกนะครับไม่ต้องตื่นเช้ามาเข้าแถวออนไลน์นะครับเพราะว่าเราเริ่มเรียน 8:30 น.ท่านต้องเตรียมตัวให้พร้อมแล้วก็ขอฝากว่า ในการเรียนออนไลน์ นะครับไม่ต้องแต่งชุดนักเรียนนักศึกษานะครับแต่ขอให้สุภาพเพราะบางครั้งภาพมันหลุดออกไปไปเผยแพร่ในโลกโซเชียลแล้วเนี่ยเช่นใส่ชุดนอนมานะครับใส่เสื้อกล้ามมาเรียนก็ฝากวันนี้ผมก็เน้นย้ำกับคุณครูไปแล้วว่าเน้นว่า ก่อนที่จะออนไลน์ต่างๆพวกเราต้องเตรียมตัวเองให้พร้อม นะครับตั้งแต่หัวจรดเท้าไม่ใช่มาแปรงฟันแล้วก็ มาเรียนกับคุณครูอยู่เพราะฉะนั้นพวกเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมอันนี้เราฝึกในเรื่องของบุคลิกภาพฝึกในเรื่องของความตรงต่อเวลานะครับเพราะฉะนั้นคุณครูในแต่ละรายวิชาท่านก็จะสอดแทรกแล้วก็เติมเต็มให้กับบุตรหลานแล้วก็ลูกๆนักเรียนนักศึกษาอยู่แล้วครับผม
ครับขอบพระคุณครับท่านผู้อำนวยการครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนักเรียนนักศึกษานะครับก็จะได้พบกับคุณครูในแต่ละรายวิชาซึ่งท่านก็จะมีช่องทางในการที่สอนออนไลน์นั้นหลากหลายรูปแบบขึ้นอยู่กับท่านคุณครูผู้สอนจะกำหนดให้เมื่อนักเรียนนักศึกษาได้ตารางสอนโดยการสแกน QR code เข้าไปแล้วนะครับแล้วก็เข้ากลุ่มนะครับแล้วท่านครูผู้สอนนั้นท่านจะแนะนำท่านจะพูดคุยแล้วก็เข้าสู่กระบวนการเรียนการสอนนะครับก็ขอความกรุณาว่าแต่งกายสุภาพอย่างที่ท่านผู้อำนวยการท่านได้ให้ข้อมูลเอาไว้นะครับมีคำถามจากนักศึกษาภาคสมทบนะครับภาคสมทบนั้นจะเปิดเรียนในวันที่ 20 มิถุนายนนะครับวันอาทิตย์ที่ 20 มิถุนายนนั้น ภาคสมทบสอบถามมาว่า 20 มิถุนายนไปถึงวันที่ 9 กรกฎาคมนั้นจะเป็นการเรียนการสอนแบบออนไลน์เหมือนอย่างนักศึกษาปวช ปวส ปกติไหมครับแล้วก็ถ้าจะมาจ่ายค่าเทอมนั้นจะสามารถจ่ายค่าเทอมได้ตั้งแต่วันไหนเป็นต้นไปครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ปกครองให้
ครับสำหรั
ท่านผู้อำนวยการให้ข้อมูลกับทางภาคสมทบ
บนักเรียนนักศึกษาภาคสมทบซึ่งเป็นอีกหนึ่งหลักสูตรนะครับที่เราดำเนินการตามหลักสูตรการจัดการอาชีวศึกษาเป็นไปตามระเบียบของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะครับขณะนี้ในประกาศฉบับนี้ก็รวมไปถึงทั้ง นักเรียนนักศึกษาภาคปกติปวช ปวส ปกตินะครับทวิภาคี นะครับระยะสั้นแล้วก็สมทบด้วยนะครับส่วนในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับก็สามารถดำเนินการ จ่ายได้เลยนะครับจ่ายได้เลยนะครับจ่ายได้เลยจนถึง จากวัน นี้แหละจนถึงกำหนดการก็คือที่จะไม่เสียค่าปรับนะครับก็จะประมาณสักเดือนมิถุนาอันนี้นี่ผมต้องขอไปจำวันไม่ได้จริงๆนะครับเพราะฉะนั้น ส่วนการจัดการเรียนการสอนก็เป็นในรูปแบบออนไลน์เช่นกัน นะครับสำหรับนักเรียนนักศึกษาภาคสมทบนะครับส่วนกระบวนการอื่นที่มีความจำเป็นที่จะต้อง มีการออนไซต์ก็เป็นไปตามมาตรการเช่นกันนะครับก็ดำเนินการตามประกาศเหมือนปกตินะครับเพราะว่าก็เรายังเข้าใช้พื้นที่ไม่ได้นะครับเพราะว่าก่อนที่สถานศึกษาจะดำเนินการให้การสอนแบบออนไซต์นะครับวันนี้เรา การสอนแบบผสมผสานหรือว่าแบบหลากหลายทั้ง onsite ออนไลน์นะครับทั้ง5 on เนี่ย ทางวิทยาลัยสารพัดช่างนครราชสีมาเราดำเนินการหมด นะครับแต่ว่าตัว on air เนี่ยนะครับที่เป็น DLTV เนี่ยที่มีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องอันนั้นก็เป็นในดุลพินิจของคุณครูผู้สอนนะครับที่จะแจ้งให้กับผู้เรียนได้เรียนรับทราบไปด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นภาคสมทบนะครับก็ดำเนินการเช่นกันนะครับส่วนการจ่ายค่าใช้จ่ายนะครับ ก็เป็นไปตามประกาศของทางวิทยาลัยก็สามารถชำระได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลยแต่ว่ามีหลายท่านก็ชำระไปเรียบร้อยแล้วแหละนะครับอันนี้ก็ขออนุญาต นำเรียนให้ทุกท่านได้รับทราบครับ
ครับ ขอบพระคุณครับท่านผู้อำนวยการครับก็ขออนุญาตเรียนคำถามอีกคำถามหนึ่งว่าวันที่ 9 กรกฎาคมเป็นวันสุดท้ายที่จะมีการเรียนการสอนวันที่ 10 เป็นวันเสาร์วันที่ 11 เป็นวันอาทิตย์วันที่ 12 กรกฎาคมเป็นวันจันทร์นะครับซึ่งจะให้นักเรียนทุกชั้นปีเนี่ยมาพบกันที่วิทยาลัยสารพัดช่างทั้งหมดเลยเราจะมีรูปแบบการ ดูแลนักเรียนนักศึกษาอย่างไรเพื่อไม่ให้เกิดความแออัดจนเกินไปใกล้ชิดกันจนเกินไปครับท่านผู้อำนวยการครับ
ครับสำหรับในช่วงแรกก็คือสัปดาห์ที่1ถึงสัปดาห์ที่4นะครับตามที่ได้นำเรียนไปแล้ว นะครับทางวิทยาลัยเองก็จะได้มีการประเมินในทุกสัปดาห์นะครับ ว่าจากสถานการณ์มีความพร้อมมากน้อยแค่ไหน นะครับวันนี้ นะครับก็ขออนุญาตว่าให้ติดตามประกาศของวิทยาลัยอย่างใกล้ชิด นะครับอย่างใกล้ชิดถ้าสถานการณ์ดีขึ้น นะครับเป็นไปตามประกาศของสบคจังหวัดที่สามารถอนุญาตให้ทุกคนสามารถออนไซต์ได้ 100% นะครับทางวิทยาลัยก็อาจจะ ผ่อนปรนมาตรการที่จะสามารถให้ผู้เรียนเข้ามา ทำการเรียนการสอนภายในวิทยาลัยนะครับเป็นไปตามให้เป็นไปตามมาตรการอย่างเคร่งครัดคำว่ามาตรการเป็นมาตรการ ของทางกระทรวงสาธารณสุขของส่วนกลาง นะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้เองเนี่ยนะครับเราเน้นความปลอดภัย นะครับแต่ความปลอดภัยต้องควบคู่ไปกับการเรียนรู้ที่ต้องเกิดขึ้นตลอดเวลา นะครับเพราะฉะนั้นก็ อยากให้ทุกท่านได้ติดตามประกาศว่าทางวิไลเองก็ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการ นะครับมาประเมินจะประเมินสถานการณ์ในทุกสัปดาห์ตั้งแต่สัปดาห์ที่1สัปดาห์ที่2สัปดาห์ที่3สัปดาห์ที่4ถ้าสัปดาห์ที่2สถานการณ์ดีขึ้นเราอาจจะเชิญสบคจังหวัดเข้ามาตรวจแล้วสามารถก็อาจจะยกเลิกประกาศฉบับนี้เพื่อที่จะให้ทุกคนสามารถเข้ามาจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนได้แต่เมื่อประกาศเมื่อสมมุติว่านะครับ ซึ่งผมก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น นะครับสัปดาห์ที่4วันที่9กรกฎาคมพอผ่านกรกฎาคมไปสถานการณ์รุนแรงมากขึ้น นะครับก็อาจจะต้องขยายเวลา นะครับขยายเวลาเราเน้นในเรื่องของความปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคน จะต้องช่วยกันทำให้เรากลับเข้าสู่สภาวะปกติ นะครับโดยเร็วร่วมกันวันนี้เราเริ่มจากตัวเองดูแลตัวเอง นะครับเริ่มตั้งแต่หัวจดเท้าสวมแมสรักษาระยะห่างนะครับถ้าท่านใดมีโอกาสไปฉีดวัคซีน นะครับถ้าพวกเราทุกคนนะครับก็ขอ รณรงค์เชิญชวนนะครับคณะ ผู้ปกครองรวมไปถึงลูกๆนักเรียนนักศึกษานะครับซึ่งก็เป็นสิทธิของเราที่จะหาข้อมูลในเรื่องของการฉีดวัคซีน นะครับที่เป็นไปตามการรณรงค์หรือว่าการประกาศของจังหวัดนะครับถ้าตรงนั้นเราเต็มที่ได้จังหวัดนครราชสีมาเราอนุญาตให้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนได้นะครับทางวิไลก็พร้อมที่จะปรับนะครับหรือว่าแนวทางของการจัดการเรียนการสอนนะให้เป็นไปตามสถานการณ์นะครับเพราะฉะนั้นก็เน้นในเรื่องของมาตรการแล้วก็เน้นย้ำอีกครั้งว่าเรามีการแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินสถานการณ์ทุกอาทิตย์ว่าเราจะมีการปรับการเปลี่ยนเป็นเช่นไรนะแล้วก็จะแจ้งข้อมูลข่าวสารผ่านหลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น ช่องทางต่างๆที่ผมได้นำเรียนแล้วก็ทางคณะผู้บริหารครูได้นำเรียนไปแล้วครับ
ครับขอบพระคุณครับท่านผู้อำนวยการท่านผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนนักศึกษาใหม่ก็คงจะมีความชัดเจนแล้วนะครับในการดำเนินการจัดการเรียนการสอนของวิทยาลัยสารพัดช่างนครศรีมานะครับวิทยาลัยนั้นมีความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่โดยท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการหัวหน้าแผนกวิชาคณะครูอาจารย์ทุกท่านนั้นเอาใจใส่ที่ดูแลบุตรหลานของท่านให้มีความสุขกับการเรียนแล้วก็ประสบผลสำเร็จนะครับในการเรียนที่วิทยาลัยสารพัดช่างเพราะสถานศึกษาแห่งนี้นั้นมีความมุ่งมั่น มีความแน่วแน่ในการจัดการเรียนการสอนด้านอาชีวศึกษาอย่างมีคุณภาพนะครับ ท่านคุณครูนิชการไคพิมายนะครับท่านฝากว่านักเรียนที่เข้ารับชมการปฐมนิเทศออนไลน์ในวันนี้ถ้ามีความประสงค์จะขอรับเกียรติบัตรนั้นก็ขอให้ลงทะเบียนยืนยันเพื่อขอรับเกียรติบัตรการเข้ารับการปฐมนิเทศออนไลน์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวท่านคุณครูนิชการไคพิมายท่านจะทำเกียรติบัตรให้นะครับเพื่อที่จะให้พวกเรานั้นได้ยืนยันว่าเราได้เข้าร่วมกระบวนการปฐมนิเทศนักเรียนนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา 2564 ในวันนี้สำหรับในวันนี้นะครับท่านผู้ปกครองที่เคารพครับนักเรียนนักศึกษาใหม่ครับในนามของท่านผู้อำนวยการสุชายบุตรแสนลีผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างนครศรีมาท่านรองผู้อำนวยการสุขสันต์วงศ์ชมพูท่านรองผู้อำนวยการวรัญญาตั้งเจริญวรคุณท่านหัวหน้าแผนกวิชาทุกท่านท่านคณะครูอาจารย์ทุกท่านนะครับบุคลากรเจ้าหน้าที่ของวิทยาลัยสารพัดช่างนครศรีมานั้นเป็นเกียรติยินดีอย่างยิ่งที่ได้พบกับท่านผู้ปกครองและมีโอกาสได้ต้อนรับนักเรียนนักศึกษาใหม่ทุกๆคนนะครับหวังว่าเมื่อสถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกติแล้วเราจะได้พบกับนักเรียนนักศึกษาแล้วก็จัดการเรียนการสอนอย่างมีคุณภาพตามแนวทางการจัดการเรียนการสอนของ อาชีวศึกษาต่อไปนะครับสำหรับท่านผู้ปกครองที่ยังสงสัยว่า จะยังรับสมัครได้หรือไม่นะครับก็ขอเรียนว่าท่านผู้ปกครองนั้นสามารถเข้าไปติดตามการรับสมัครนักเรียนนักศึกษาใหม่ของวิทยาลัยสารพัดช่างนครศรีมาได้ที่เว็บไซต์ www.nmptc.ac.th หรือง่ายๆเลยนะครับท่านผู้ปกครองครับเข้าไปที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่าวิทยาลัยสารพัดช่าง ก็จะเชื่อมโยงเข้าสู่เว็บไซต์ของวิทยาลัยสารพัดช่างให้หรือถ้าเกิดว่ายังมีข้อสงสัยว่าจำนวนนักศึกษาจะเต็มหรือยังนะครับท่านผู้ปกครองก็กดโทรศัพท์เพื่อสอบถามข้อมูลจำนวนนักเรียนนักศึกษาที่รับสมัครอยู่นะครับโดยโทรมาที่หมายเลขโทรศัพท์ 044 923 301 อีกครั้งหนึ่งนะครับ 044 923 301 นะครับจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้ข้อมูลกับท่านผู้ปกครองนะครับในวันนี้วิทยาลัยสารพัดช่างขอกราบขอบพระคุณท่าน ผู้ปกครองขอขอบคุณนักเรียนสาทุกคนนะครับที่เข้าร่วมรับชมการปฐมนิเทศออนไลน์ในวันนี้นะครับในนามของวิทยาลัยสารพัดช่างโดยท่านผู้อำนวยการสุดชายบุตรแสนลีท่านรองผู้อำนวยการสุขสันต์วงศ์ชมพูท่านรองผู้อำนวยการวรัญญาตั้งเจริญวรคุณท่านหัวหน้าแผนกวิชาทุกท่านคณะครูอาจารย์ทุกท่าน ทีมงานเจ้าหน้าที่บุคลากรของวิทยาลัยสารพัดช่างทุกท่านที่ทำหน้าที่ในการถ่ายทอด การปฐมนิเทศแบบออนไลน์ในวันนี้ขอขอบคุณท่านผู้ปกครองและขอขอบคุณนักเรียนศึกษาใหม่ทุกคนนะครับแล้วเราจะพบกันนะครับเราพบกันเมื่อสถานการณ์ปกติหลังวันที่ 9 กรกฎาคมไปแล้วนะครับเราเชื่อว่าทุกอย่างจะเป็นปกติแล้วเราจะได้จัดการเรียนการสอนอย่างเต็มที่ต่อไปนะครับในโอกาสนี้วิทยาลัยสารพัดช่างนครราชสีมาขอขอบพระคุณท่านผู้ปกครองและก็ขอบคุณนักเรียนศึกษาทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับ
And nothing's stopping me now.
<laughs>
And nothing's stopping me now. And nothing's stopping me now. And nothing's stopping me now. Nothing's stopping me. And nothing's stopping me now. And nothing's stopping me now. Nothing's stopping me. And nothing's stopping me now. And nothing's stopping me now. Nothing's stopping me. And nothing's stopping me.